ไปต่อกันที่จังหวัดสุโขทัยครับก็มีการรื้อถอนเสาไฟฟ้ากันนะครับทางด้านของการไฟฟ้าจังหวัดสุโขทัยครับจัดกิจกรรมรื้อถอนเสาไฟฟ้าและสายสื่อสารดำเนินการนำระบบไฟฟ้าลงดิน เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามครับ ที่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีครับนายสุชาติทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเปิดกิจกรรมรื้อถอนเสาไฟฟ้าและสายสื่อสาร ตามโครงการ 1 จังหวัด 1 ถนน เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ
โครงการนี้ครับกระทรวงมหาดไทย มอบหมายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการนำระบบไฟฟ้าลงดินทั้ง 74 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 4,300 ล้านบาท เพื่อปรับปรุงและพัฒนาระบบไฟฟ้า ลดจำนวนการเกิดไฟฟ้าดับ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม และเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนกันด้วย